คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ด Channel มาแก้บนได้รับโชคอีกเลขบอลสาวดวงเฮง งวดหนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามเราไปดูเรื่องราวกันนะครับท่านผู้ชมครับ สาวดวงเฮงแก้บนไอ้ไข่วัดนิเทศไม่กักชูเลขปิงปอง เมื่อวันที่สิบเก้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่วัดนิเทศราชประดิษฐ์คลองสิบสามตำบลพืชอุดมอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีครับประชาชนจำนวนมากต่างเดินทางมาแห่กราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาภกับไอ้ไข่วัดนิเทศราชประดิษฐ์คลองสิบสามกันอย่างเนืองแน่นไม่ขาดสายตั้งแต่ช่วงเช้าเป็นต้นมาโดยไม่หวั่นกระแสดราม่าของไอ้ไข่ที่ออกตามสื่อต่างๆในขณะนี้นะครับโดยประชาชนส่วนใหญ่ยังคงนำน้ำแดงขนมเปี๊ยะของเล่นชุดทหารและประทัดนำมาจุดถวายแก้บนกับไอ้ไข่วัดนิเทศราชประดิษฐ์คลองสิบสามกันอย่างคึกคักรวมถึงการเช่าหาวัตถุมงคลของไอ้ไข่วัดนิเทศราชประดิษฐ์คลองสิบสามโดยมีพระอธิการทวีทรัพย์สันตมโนเจ้าอาวาสเจิมวัตถุมงคลให้อีกเพื่อนำกลับไปบูชาที่บ้านนะครับในขณะที่น้องแอนกล่าวว่าได้กลับมาจุดประทัดแก้บนไอ้ไข่วัดนิเทศราชประดิษฐ์คลองสิบสามภายหลังได้รับโชคกับไอ้ไข่มาแล้วนะครับจึงได้เดินทางมาแก้บนในวันนี้พร้อมทั้งยังเสี่ยงโชคไหทองคำครับท่านผู้ชมครับหยิบลูกบอลออกมาครับได้เลขสามหกบอกว่าจะกลับไปเสี่ยงโชคอีกครั้งนะครับนี่ครับท่านผู้ชมเห็นนะครับ เลขสามหกครับน้องแอนได้มาแก้บนไอ้ไข่แล้วก็ล้วงไหทองคำ ได้บอลเลขสามหกบอกว่าจะนำไปเสี่ยงโชคอีกครั้งนะครับเพราะงวดที่แล้วก็ได้โชคได้ชัยกับไอ้ไข่มาแล้วนะครับแอดก็ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวและก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมทางนี้แอดก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับจงโชคดีมีชัยไปกับเลขของน้องแอนนะครับสามหกมีโชคมีชัยกันทุกๆท่านทุกๆคนเลยนะครับรักทุกท่านครับขอบคุณครับ